สวัสดีนะครับคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายวายฟังฟินฟินครับ นิยายวายโรแมนติกดราม่าที่มีชื่อเรื่องว่านิมิตลิขิตรัก นำพา มาถึงบทที่ 27 กันแล้วนะครับ บทนี้มีชื่อว่า ของเล่นของจอมมาร part 1ครับ ฝากคุณผู้ฟังทุกท่านกดเข้าไปฟังนิยายวายเรื่องอื่นๆให้กับปริยวิทย์ด้วยนะครับ รับรองว่ามีแต่นิยายวายสนุกๆจริงๆนะครับ ข้าน้อย ฝากท่านพี่ทุกท่าน กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะขอรับ ถือว่าเจ้านี่มันดวงแข็งใช้ได้ อุตส่าห์ฆ่าล้างทั้งหมู่บ้านแล้ว ก็ยังรอด ตายมาอีก งั้นก็มาอยู่ เป็นของเล่นของข้า ก็แล้วกัน <laughs> เสียงหัวเราะนั้น ยังคงก้องอยู่ในหัว มาจนถึงทุกวันนี้ นับตั้งแต่วันที่เขาบอกว่า จะไม่ฆ่าเฟย นั่นมันก็เหมือน ฆ่าให้ตายทั้งเป็นไปแล้ว อันคำว่าของเล่นคืออะไร ของเล่นคืออะไร ถามหน่อย คือการถูกขังไว้ในห้องที่มืดมิด และชื้นแฉะ เต็มไปด้วยสัตว์ร้ายตัวเล็กๆที่ส่งเสียงร้อง จี๊ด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  ในยามค่ำคืน สักพักก็มีสัตว์สี่ขาหนวดยาวขนาดเล็ก วิ่งไต่ไปมาตามตัวจนไม่ได้หลับไม่ได้นอน อีกทั้ง กลิ่นเหม็นสาบราวกับว่ามีซากศพของใครบางคน ตายอยู่แถวนี้ แบบนี้ เฟยขอให้ตัวเองติดคุกใต้ดินที่เมืองกงเวย ยังจะดีเสียกว่า ใช่สิ ที่นี่คือที่ไหน คำถามนี้ เขายังคงไม่ได้รับคำตอบ แล้วไอ้หมอนั่น ที่หน้าเหมือนกันกับไปรั่วหานคนนั้นอีกล่ะ เขาเป็นใครกันแน่ มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ แล้วขังเขาไว้ทำไม ถามหนูกับแมลงสาบแถวนี้ แล้วเขาจะได้รับคำตอบไหม ต้องหนี ต้องหนีออกไปแล้วเท่านั้น รู้แค่ว่า ที่นี่ไม่ใช่คุกใต้ดิน คงหนีออกไป ได้ไม่ยากเท่าไหร่นัก หนีมันออกไปตอนกลางคืนนี่แหละ อันตรายแต่ว่าปลอดภัยที่สุด บรรยากาศภายนอกเรือนร้างช่างเงียบสงัด ไร้ซึ่งลมพัดผ่านผิว ไร้แม้แสงหิ่งห้อยในยามราตรี ไร้แม้กระทั่งแสงดาวพราวสะพรั่ง จะหนีไปทางไหนก็ยังไม่รู้ รู้แต่เพียงว่า บรรยากาศนี้คุ้นๆ เหมือนได้เคยผ่านมาในความฝัน ครั้งไหนสักครั้งเลย นี่มันอะไรกัน อีกแล้ว งั้นหรือ เสียงสับเท้าเดินเร็วขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นก็กลายเป็นวิ่งด้วยความเร็วสูง ไฟสัมผัสได้ว่า มีคนวิ่งตามหลังเข้ามา ไม่ได้ระแวง ไม่ได้คิดไปเอง มีใครสักคนตามหลังเข้ามาจริงๆ เส้นทางข้างหน้าเป็นหน้าผาสูงชัน เขาจำได้ จะหนีออกนอกเส้นทาง หรือปล่อยให้ตัวเองตาย หรืออย่างมากก็แค่โดนจับได้กัน ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงหน้าผาแล้ว ทำไงดี ทำยังไงดี ในเมื่อชีวิตคนเรา เกิดมาง่ายๆ แต่กว่าจะเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดี มันช่างยากเย็นนัก เรื่องอะไรที่เฟยจะยอมตายง่ายๆกันล่ะ เฟยยืนจังก้าอยู่ตรงหน้าผาสูงชันแห่งนั้น เสียงฝีเท้าของใครบางคน เริ่มดังก้องตามหลังมาเรื่อยๆ สุดท้าย ลังเลอยู่ได้ชั่วครู่เดียวก็ ตัดสินใจ กระโดดลงไปที่ก้นเหวลึก เอาวะ อย่างน้อยก็แค่ตื่น ถึงแม้ว่า เย็นของวันต่อมา จะต้องฝันถึงเรื่องเดิมๆอีกก็เถอะ ร่างบางหลับตาลงก่อนจะดิ่งตัวเองให้ลอยลงไป พร้อมกับหัวใจ ที่วูบหวิว เสียงหัวใจดังก้องอยู่ในหูของตัวเองจนสนั่นไปหมด จะต้องรู้สึกอย่างไร เมื่อรู้ว่าร่างของเรากำลังจะถึงพื้นดินและตายไปในที่สุด จากนั้น เดี๋ยวก็คงตื่นสินะ ในขณะที่เฟยกำลังปล่อยให้ร่างของตัวเองล่องลอยลงไป ปลดปล่อยความรู้สึก ปลดปลงในยามที่ต้องจะละสังขาร มันต้องเจ็บปวดมากๆแน่ๆ แม้แต่ความตาย ก็ไม่สามารถพรากเจ้าไปจากข้าได้ เฟยลืมตาพรึบขึ้นมาพร้อมๆกับที่อ้อมแขนแกร่งของใครบางคนโอบรัดเข้าที่ร่างของเขา น้ำเสียงไม่ได้คุ้นเคย แต่ใบหน้า ช่างคุ้นชินยิ่งนัก เจ้าคนที่หน้าเหมือน กับไปรั่วหาน เจ้าคิดจริงๆเหรอ ว่าข้าจะปล่อยให้เจ้าหนีไปได้ ด้วยการ ปลิดชีพตัวเอง ฮาเร็มของข้า ฮาเร็มของข้า งั้นเหรอ เอาอีกละ ใช่ใครอีกวะเนี่ย ร่างสูงใหญ่ เกือบ190 เซน วงเล็บ สัดส่วนสันทัดเทียบเท่ากับไปรั่วหานไม่มีผิดเพี้ยน พาเฟยทะยานขึ้นมาจากปากเหว ในขณะที่ร่างของเขา เกือบจะถึงก้นเหวอยู่แล้ว พูดให้ชัดเจนก็คือถูกอีกฝ่ายช่วยชีวิตเอาไว้ วงเล็บ เพื่อไปสู่ความตายทั้งเป็นในอนาคต ใบหน้าของอีกฝ่ายจะยิ้มก็ไม่ยิ้ม จะเบะปากก็ไม่เบะปาก มันช่างเกินคาดเดาอารมณ์ยิ่งนัก ดูเหมือนสุขุม ดูเหมือนสะใจ ดูเหมือนสุขสม ดูคล้ายเหมือนเหยียดหยาม ราวกับจะเคียดแค้นชิงชังกันมาแต่ชาติปางไหน คนอย่างไอ้เฟย เคยไปสร้างศัตรูเอาไว้ในความฝันของตัวเองอะไรกันนักกันหนา เอ๊ะ แต่เมื่อกี้ อีกฝ่ายเรียกเขาว่า ฮาเร็มนี่นะ โอ๊ย พาเจ้านี่ ไปขัดสีชวีวัน เอาให้เอี่ยม แล้วแต่งตัวให้สวย ค่อยพาไปรอข้า ที่อั้นเหอ <laughs> หลังจากที่ช่วยเฟยขึ้นมาได้ อีกฝ่ายก็เหวี่ยงร่างของเขา ลงที่พื้นดังปัก จากนั้นก็พูดแปลกๆ แล้วหัวเราะเสียงดังแปลกๆ ก่อนจะเหาะเหินเดินอากาศจากไปด้วยความไวแสง ทิ้งปมเอาไว้ตรงกลาง ระหว่างคิ้วให้กับคนที่ถูกเรียกว่า ฮาเลมอย่างเฟย ให้ต้องมามองตามแผ่นหลังกว้างใหญ่ของอีกฝ่ายไปด้วยสายตางงๆ จับตัวเขาไว้ แล้วรีบพาไปทำตามที่ท่านจอมมารบอก เอาเร็วเข้า ช่วยกันคนละไม้คนละมือเร็วเข้า คงไม่ต้องถามว่าเหตุการณ์ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นกับเฟย มันบ้า มันบ้าไปแล้ว ยังไม่รีบตื่นอีก ไอ้เฟย ตื่นสักทีสิวะ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทที่ 27 ของนิยายวายเรื่อง นิมิตลิขิตรักครับ ตอนนี้อาจจะงงๆหน่อย เอาไว้ติดตามรับฟังในบทต่อไป ที่มีชื่อว่าของเล่นของจอมมาร part ที่ 2 นะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อไปได้ในวันถัดไปนะครับ ไอ้หมอนี่ เป็นใครอีกแล้วเนี่ยจู่ๆก็โผล่มาในความฝันของหลี่เฟยอีกแล้ว จะจับไปขัดสีชวีวัน พาไปอาบน้ำแล้วแต่งตัวสวยๆ พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงกันฮะ แล้วไปลู่หานล่ะ เมื่อไหร่จะมาช่วยฮูหยินของเขาสักที รีบมาจะได้ไหมไปลู่หาน